ทุกท่านนะครับตอนนี้ก็อยู่กับผมทีก็วันนี้
โอ้ย ไป เลย
ก็เริ่มต้นมาก็เข้า map ผิดกันเลยทีเดียวนะครับ ก็วันนี้เราก็จะมาเล่นเบสบอลกันนะครับ ก็สำหรับใครอยากรู้ IP นะครับ ก็ นี่ครับ IP เอาไปเลย B ใหญ่ W ใหญ่ dot L ใหญ่ B ใหญ่ S ใหญ่ G ใหญ่ dot N ใหญ่ E ใหญ่ T ใหญ่นะครับ ก็
พูดอะไรของ
แบบนี้นะครับ แล้วก็ port ดูตามนี้เลยนะครับ โอเคก็สำหรับวันนี้เราก็จะมาเล่นเบสบอลกับ EP 2แล้วนะครับ ก็อ๋อปะปะทำไมเซิร์ฟเวอร์ full อะ
อุ้ยเท่มาก อันนี้เท่ เอาเริ่มใหม่
หรือเน็ตบ้านเรากากวะ
ผมจะต้องอันนี้แบกไปแล้ว
ก็น้องอยู่ใกล้ๆนะครับ เล่นเกมอื่นอยู่นะครับ
เท่
แล้วผมก็จะไม่บอกเกมเลยนะครับ แล้วก็
ทุกคนคงรู้เกมอยู่แล้ว อันนี้ชนะแบบโกงๆไม่เอาไม่อยากชนะแบบโกงๆเย่
โอเค นะครับ ก็ทำไมเราอยู่ตรงนี้
ได้บล็อกมาเหรอ
อ๋อ เราไม่เล่นเบสบอล ไอ้นี่แหละ
นั่นนั่น นั่นนั่นนั่น
มา เรามาเล่นไอ้นี่แทนครับ
ต้องการเวลาเร็วที่สุด
อันนี้รู้สึก
นั่นนั่นนั่น ไปเลยวู้ตรงนี้แหละ เดี๋ยวเอ้ยทำไมมันไปไม่ได้
อันนี้คล้ายๆเล่นแบบ
เฮ้ย
ไอ้นี่แบบทีมหรือเปล่า
นี่เนี่ยต้องแบบนี้ฮ่าฮ่า
โอเค
มัน
อันนี้เหมือนเล่นแบบทีมครับ
นั้น เบสบอลมันก็แบบทีมอยู่แล้วดิมันจะแบบอื่นได้ไงอะ
อันนี้ไม่ใช่เบสบอลอันนี้มันคล้ายๆเบสบอล
เบสบอลแล้วมันคืออะไรกันแน่เนี่ย ที่ทำแบบนี้ที่ตลกดี
5 4อ้าวเฮ้ยหายไปไหนวะ3 2 1 0ไปเลย
ไปแล้ว
ขอ ฮึบของข้างบน ปึ๊บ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 โอเค ผมนี่ไปเลย
ไปเร็วไปเร็ว
ปึ๊บอันนี้รู้สึกจะเป็นแมปเมืองนะครับก็ โอ้โหตอนได้เนียนนะ ไอ้ทำไมเราเปิดไม่ได้ โอเคเราขอใส่ชุดเกราะก่อนนะครับ โอเครองเท้าไม่มีหมวก
นั่นแมปอะไรอะ
เอ้ยทำไมเราเปิดไม่ได้
ทีนั่นแมปอะไรอะ
โอ้ยช่างมัน
ทีนั่นทีเล่นอะไรอยู่อะ
โอเคเราจะเอาขวานเหล็กแล้วก็โอเคอันนี้เหล็ก ไดมอนด์อันนี้ อันนี้ โอเค แล้วก็ไฟแช็ก เราอยู่ทีมสีอะไรไม่รู้ แต่ที่รู้สีฟ้ามา
ฮะ
แต่ที่รู้สีฟ้ามากลับมานี่ไอ้สีฟ้าทำไมเราแหลกอย่างนี้ โอเคต้อง เปลี่ยนชื่อคลิปแล้ว นี่เนี่ยรู้สึกเราจะเป็นสีฟ้าครับ เฮ้ยเราไม่ใช่สีฟ้าเราเป็นสีเอ้ยเราเป็นสีฟ้านี่หว่า ทำไมผมแหลกขนาดนี้เนี่ย
นี่รอบนี้มีไข่ด้วย
เราเป็นสีฟ้าเนาะ
เอาไข่มาทำอะไรก็ไม่รู้
โอเค แป๊บนึงดูสีเราก่อน โอเคเราสีฟ้า
ว้าวว้า
7 นาที 7 วิ
ว
7 มินิ โอเคเราสมาคมชาวสีฟ้านั่นแหละขอของนั่นแหละ
ว้าว
เย่ โอเค เราไม่ได้หมวกนะครับ
แมนไป
สีเขียวอยู่นั่น มานี่เดี๋ยวนี้ มานี่
ไปขึ้นกันได้
มีอันนี้ด้วยนะครับ
ใช่ตรงนี้เหรอ
มีสีเขียวขี้ขาดอยู่คนหนึ่งไม่ขี้ขาดนี่หว่า ไม่ขี้ขาดขอชุดกอเหล็กได้ไหมน้อง ขอชุดกอเหล็กได้ไหมน้อง กลับมาไอ้สีเขียว เดี๋ยวใช้ไฟแช็กเผามั่งเลย
ไปตอนนี้
นี่เนี่ย นี่เนี่ย เพื่อนลุมมัน นี่เรามาเล่นเบสบอลหรือที่อะไรเนี่ย
ไก่
เลี้ยวโค้งเหรอ เลี้ยวโค้งเหรอ สีฟ้าต้องชนะเว้ยเฮ้ย
ไก่ไม่เป็นไรไก่ไม่เป็นไร
คือวิ่งหนีแป๊บ
เฮ้ย เอา
กลับมาเดี๋ยวมันก็ต้องหิวตายผมรู้
ไปเลยไป
กลับมาเจ้าสีเขียว
ไม่เป็นไร
โอเคเราเห็นป้ายชื่ออยู่ครับ
ไปเลยจึ๊บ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 
อีกหก เพื่อนฝากหน่อย นั่นแหละ
ว้าว
ขอของมาแล้วกัน โอเคหมวก
ดาวหนึ่งอีกกล่องดาวหนึ่ง
โอเค มันน่าจะมี TNT
ทำไมทีแรกอย่างนั้นน่ะ
โอเคมันไม่มีแล้วมันหมดแล้ว ขอดูสีหน่อยเหลือสีแดงอีกหนึ่งคนครับ ก็ครั้งนี้น่าจะเป็นการเสมอกันนะครับ นะครับก็
อันนี้มีอะไรไหมเอ่ยโอ้โหในนี้มีของดีด้วย
เฮ้ยเมื่อกี้ทำไมอยู่ดีๆมันขึ้นชื่อ เขียนมา โอเคนะครับ
ช่วยด้วย ไม่
ชึบชึบชึบ
โอ้แค่นี้แหละ
ชึบชึบชึบ
ปึ๊บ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 เฮ้ยแบบนี้แหละแบบนี้แหละของดี
ชึบ เอา ปึ๊บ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 อ้าวเฮ้ยอุตส่าห์จะทำเท่
ไปเลย
ชึบปึ๊บปึ๊บปึ๊บชึบ
ไปเลยไปเลยไปเลย
ปึ๊บ ชึบ ชึบปึ๊บ
ไปเลยจริงเยี่ยมฮ่าฮ่า
น่าหายไปไหนกันนะ
Yeah
อ๋อมันเขียนอยู่ข้างๆครับว่าทีบู คือทีบูนั่นเอง
ไปเลยไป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  อุ้ย ไปไป
โอเคหาสีแดงไม่เจอครับเราจะตามเพื่อนไปก่อนหนึ่ง เอาเฮ้ยค้างกันเลยทีเดียวโอ้ no
แต่นั่นนั่นนั่นไปแล้วไปแล้วว้าว เป็นแบบอะไรที่มันมาก เหมือนว่าเราเก็บอาหารได้แล้วนะ
รู้สึกค้างกันเลยทีเดียว
แล้วก็ต้องเอามาโปะ
นะครับก็เกมหลุดนะครับก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ เกมหลุด นะครับ โอเค
ฮะอะไรเนี่ย
ก็มาเล่นกันต่อเลยนะครับก็
เราก็ยังอยู่สิ ไม่อยู่เลยงั้นเหรอ ว้าวว้าว look at this หมดไปแล้ว
อันนี้เล่นเบสบอลหรือเซิร์ฟอะไรกันแน่เนี่ย โอเค โอเคนะครับ
ไปเลยเบรกไว้ก่อน
โอเคเข้ามาในเบสบอลกันแล้วนะครับนะ แล้วก็มาเล่นเบสบอลกันต่อเลย เราไม่ได้เล่นเบสบอลต่อไม่ใช่เหรอ
เจอ
โอ้ no
มา เธอมาสิ
โอ้ยโอเคป่านนี้ก็ยังไม่มีอะไรนะครับก็
ตัวที่สอง
มันทำอะไรก็ไม่รู้เนาะ โอเค
มันต้องทำแบบไหนกันแน่เนี่ย
มันจะโหลดเนี่ยโอเคตอนนี้ก็มีการ
แกงไปต่อ
loading แล้วนะครับก็
อะไรเนี่ย
มาลุ้นกันเถอะ
เชื่อ
นะครับโหลด
ไม่ต้องเอากล่องดาวอันนั้นก็ได้
จอยแป๊บจอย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 
เย้เย้
สี่ทีมนะครับก็มา ก็ ชึบ บ๊ายบายเพื่อน
ไม่มันตกไม่ได้
อู้ รู้มันตกไม่ได้มันเป็นล่องหน โอ้โห โปเกมอนขอจับแป๊บทำไมจับไม่ได้อ๋อเราไม่มีโปเกบอล โอเคโอเคโอเค
ไปกินโปเกมอนอะไรไม่รู้แหละ
อู้ทอง ก็มาเล่นเบสบอลนะครับจาก
ตอนนี้เราอยากเล่นอะไรมากๆด่านที่ 4ยังไม่ได้อีกเหรอ
ชึบโอ้ no
1 2 3 4
ยึบ
โอเค
ยึบ
นี่ดีทำอะไรของทีเนี่ย ฮะ
ไม่ได้ทำอะไรนี่
ข้างหลังมีดาวด้วย
ก็ข้างหลังก็ใส่
เย้
เงี้ยว 3 2 1โอ้วาร์ปมา
ได้
ทำไมเรายังไม่วาร์ป <laughs> ผิดเรื่องแล้ว
นี่แน่เก็บดาวฮ่าฮ่า
โอเค เราจะเป็นสายฟาร์มอยู่ตรงนี้สักแป๊บหนึ่งนะ
ทำไมมันต้องกลับมาตรงนี้แล้วก็ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้
ไอ้นี่ก็ฟาร์มยัง
เฮ้ย
โอเคนั่นแหละออกไป
ไปเลยไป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 
ผมว่าโอเค
โอ้ไม่
ด่านนี้ผมก็ชอบนะครับ
ปิดสวิตช์ไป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  ว้าว ไปอย่างนี้ก่อนเนาะไม่ ช่วยด้วย
โอเค
เปลี่ยนสวิตช์ไหมกดไปก่อน แบบนี้ไปก่อนนึบชึบ
เราจะฟาสบิดเองนะครับ
ไปนี้อันนี้ก็ปี
เดี๋ยวนี้เบสบอล น่าเล่นนะครับเดี๋ยวนี้
เฮ้ย
เพื่อนเราจากโลกไปคนหนึ่งแล้วครับ
ไปแล้วไปเร็ว
ไม่รู้เพราะอะไรสงสัยเพราะเขาต่อกากนะครับ
ต่อเพราะกาก
ก็จัดแบบเรียนแบบฟาสบิดเหมือนผมไงครับแล้วก็แบบ
ไป ทำไม
เออบิดทีนี่ร่วงโอ้โห
นี่มันยากจัง
เฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงรู้สึกแหลกแหลกแหลกเอ้ยแหลก
เชื่อ
โอเค
ไปไปไป ไปได้แล้วตอนนี้ฉันไปได้แล้วทุกคนดูฉันสิมันต้องใช้ความเร็วสูง
เฮ้ย ทำไมมันแหลกจังวะ มันแหลกจังวะ
อะไรนี่ ไป ได้
โอเค โอเคแบบนี้ข้างล่างก็จะเป็นลาวานะครับ
ค่อยๆไปแบบนี้ค่อยๆไป ค่อยๆไป
ฮึบ
วิ่งไปเลยปูดไปแล้วไปแล้ว เหมือนว่ามันต้องใช้พลังจิตอะไรบาง
ก็ เรามาแค่นี้นะครับ
อย่าง
รู้สึก
มันไม่มีล้อเพิ่มให้อ่ะ
อู้ทอง
ทำยังไงดีอ่ะ
ฮึบ
มันไม่มีล้อเพิ่มให้อ่ะ
โอ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้โอ้เฮ้ยเราติดใจแมงมุมแล้วเจ็บเหรอ ลาโลกนี้ก่อน เนาะ มันยังไม่เลิกอะ โอเคเราก็ต่อให้เพื่อนแล้วนะครับ
ก็โดนแคนตัสแต่ทีอ่ะ
รู้สึกว่าเราจะเป็นสีเขียวเนาะเดี๋ยวดิเพื่อนไง
ไปได้ ไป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 ไอ้รถคันนี้ เหมือนว่าไอ้เนี่ยต้องไว้ตรงนี้ไอ้เนี่ยต้องไว้ตรงนี้ ไปเลย
น้องมินบอกอย่าใส่อารมณ์กับเกม เหมือนพี่ที
ไป ฉันจะเบื่อเกมนี้แล้วไปไป
เพื่อนเราใต้เตียงเลย
ฉันทำแบบนี้ไม่ได้ต้องใช้ตัวช่วย
อย่าใช้
นี่เกมอะไร
จึ๊บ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 
บังคับด้วยเหรอ อุ้ยบังคับยิงของเปิด
จึ๊บ จึ๊บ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 
ตีแน่ติดตั้งเลย
จึ๊บ
ว้าวอุ้ยอันนี้เกมอะไรเนี่ย
จึ๊บจึ๊บ โอเคนั่นแหละ
อุ้ยอุ้ยผิดผิดผิด S E
คราวนี้เราจะไป
2 1 2 4 9 7
โอ้ เอาทองแดงแป๊บ ขอให้เพื่อนนะ
S
ทำไมเราได้น้อยจังวะ
B 2 1 2 4 9 7ตกลง
โอเค
เฮ้
เราจะไปฐานอื่นกันเลยครับ
มันโหลดขึ้นไปเท่านั้น หุยเกมอะไรเนี่ย โปเกมอนไฟท์
อ้าว มีคนจะเกรียนเตียงล่ะ
ว้าว Look at this.
ดูสิครับคนกำลังจะ เกรียนเตียง
This is a Pokemon fight.
ดูสิครับ
เจ๋งอ่ะที่ดูดีเจ๋งเจ๋งเจ๋ง
มาต่อมาเลย นั่นแหละ
โปเกมอนให้สู้กันเหรอ สัตว์เลี้ยง
นั่นแหละ ต่อมาเลย
อะไรสัตว์เลี้ยงไม่รู้ช่างเถอะ
ต่อมาเลย
โหลดไม่ได้เหรอเชื่อ
อ้าวจะมีคนมาเกรียนเตียงเราครับ มินทำอะไร
ตีเล่น
มานี่มา มานี่เร็วหมาน้อย
เฮ้ยที่มันมีด่านใหม่เนี่ยรู้เพิ่งรู้ มีไกลเลยล่ะ 1 2นี้
โอ้ไม่ได้กินผมเอ้ยเฮ้ย
ไม่เกิดอะไรขึ้น
ไอ้
อะไรเหรอ
โง่ โอ้โห ดูมันเล่น
อะไรเหรอ อะไรเหรอที
มันเล่นโกงแบบนี้ เพื่อนมันจะมาเตียงเราแล้ว เพื่อนระวังนะ ไอชิบหายแหลก แหลก ขออันนี้หน่อย โอเค แล้วก็บล็อก สัก40 อัน โอเค จึ๊บ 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 โอเค pickaxe level 1 เลเวล 1ก็ยังซ่าได้ครับ โอ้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 ยโอ้ยอย่าไอสัตว์ไอสัตว์ไอสัตว์โอ้ย ไอชิบพอ เพื่อนช่วยด้วยแหลกอ้อ
ปิว
โอ้
อบจบ
ช่างหัวมัน เพื่อน
ไป
มันจะมาติด
ที่
เตียงเราแล้ว ไม่ ผมจะช่วยเพื่อน ไม่ โอ้ผมจะช่วยเพื่อน no ผมจะช่วยเพื่อน ผมจะช่วยเพื่อน อ๋อ โอเค ผมจำได้ว่ามันมีอีกคนหนึ่ง โอเค นี่เพื่อนเราเนาะ
ที่สีอะไร
ก็ไหนมันก็มา
โอ้
ฐานแล้วเราแล้วนะครับ เราก็จะไปฐานมันมั่งนะครับ
จะไปทางนี้ยังไงอ่ะ
ถึงการแลกเปลี่ยนกัน โอ้ย ทำไมหน้าจอมันทรยศอย่างนี้ อย่านะหน้าจอ หน้าจออย่าทรยศเรานะ โอเค ก็สีเขียวเตียงพังไปแล้ว
ไปเลย
มันสีเขียวหรือเปล่าวะ
ชุบ
มันก็อุดฐานแบบโง่ๆนะครับ
จุ๊บ
เฮ้ย รู้สึกเหมือนมี
อันนั้น
เฮ้ย ทำไมอยู่ดีๆมีคนมา
ไปขึ้นไปก่อนกินเต้าเอือ
เฮ้ย เฮ้ย ทำไมอยู่ดีๆ เหมือนมีคนมา ใครมาเกรียนเรา ไอสัตว์พวกมึงโก
เฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
ง เนี่ยโหลดซะ จงห้ามเป็น VIP ห้ามเป็น VIP ห้ามเป็น VIP นั่นแหละ โอเค 4 ทีมเลยนะครับ ก็เป็นด่านนะครับ ก็ GG easy นะครับ ก็คราวนี้เราจะไม่สนของนะครับ คราวนี้เราจะเกรียนเตียงอย่างเดียวนะครับ ตามชื่อคลิปนะครับแล้วอยู่ดีๆก็มานะครับก็นะ
ช่วยด้วยตกแล้วตกแล้ว แย่
สงสัยแอดมินคงแบบโอ้ใจดีให้เรา ทุกคนนะครับ
ว้า
โอ้มีคนนึง skin เหมือนผมเลย skin เหมือนผมอีกอันนึงเลยโอ้ skin นี้ดังนะครับเนี่ยสงสัยเป็นคนที่ดูชิคเจ้าของผมนะครับโอ้โอ้ โอ้โอ้โลโล โอโลโอโล ป่วยอยู่นะครับหายมาเองนะครับ
โอ้ยดูเสียง
ดูสเลดนะ
ขี้มูกเต็มเต็ม
ไม่ใช่เสียงสเลด
โอ
เสียงสเลดก็ขี้มูกเลย
้ <laughs>
เมื่อกี้ ได้เป็นยินนะครับเสียงสเลดดังมาจากข้าง แบบ ดังดังมาก แค่อะไรก็ไอ้ อยู่สีเขียวเฮ้ยมันหาย
มันจะตูดนะ
โอเคตอนนี้เราสีชมพูนะครับมันคือสีชมพู
ไปเลย เป็นผู้หญิง
สีชมพู บอดี้สแลมอีกแล้ว ก็ จังหวัดใหม่ของประเทศไทยเรานะครับอำเภอสีชมพูนะครับ เอ้ยจังหวัดสีชมพูนะครับก็ไม่เชื่อก็ไปเปิด Google ได้นะครับก็ จังหวัดสีชมพูนะครับก็มันมีนะครับ
โดนบิดโดนบิด
ผมนี่คิวเอ้ยผมนี่ฟาสบิดแป๊บ
เอ้ยจริงด้วยเราสามารถมีของเล่นทำได้เดี๋ยวจะไปทำของเล่นกัน นี่ ทำของเล่นกัน
โอเค
ไม่เอาไม่เอาอันนี้ผมไม่ชอบ
แล้วต่อทางให้เพื่อนเสร็จแล้วนะครับ
ขออย่างแรก ทิ้ง แน่อันนี้คือสิ่งที่ทีบอกว่ามันสามารถบินได้ใช่ไหม ลองดูสิ วู้ กลางลมไป แต่มันจะทำการลบมันทิ้งก่อน เราจะทำการ จุ๊บจุ๊บ ทำการเข็บ ใช่
เราจะมาฟังคราวนี้เราเป็นสายเกลียนนะครับ ก็
เตอร์เอ็กซ์เพรส
สายเกลียนมันมีในโลกนะครับ เอาเฮ้ยยังไม่ตายอีก โอเคนะครับก็ได้พายมา2ชิ้นนะครับ Apple Pen ถุย ก็โชคดีนะครับไม่มีใครท้า Pineapple Pen Apple Pen Pineapple Pen นะครับก็ ดีนะครับ ไม่มีใครท้าเพราะเราไม่ได้ดังก็ไม่มีใครท้า ดีไหม โอเค ไอ้นั่นสีอะไร เฮ้ยเพื่อนแย่แล้วเพื่อนมีคนมาเกรียนเตียงเรา ไม่ ผมจะต้องช่วยเพื่อนแต่ผมไม่รู้จะช่วยยังไง no สีชมพู สีชมพู
ไปเลยเอาทำไมผมบินไม่ได้เนี่ย
ไอ้นี่ใช่ไหม ไอ้นี่ใช่ไหม มันอยู่ทีมเรานี่หว่า
เปิดเปิด
ไอ้สัตว์
เปิดเปิดเปิดไปแล้วบินขึ้นไปแล้วทีเดียวนี่คือเครื่องบินอันทรงพลังตาราตารา มันน่าจะควบคุมได้นะ
ปั๊บ โอเค
มันต้องควบคุมได้ แล้วมันจะควบคุมยังไง นี่แหละคือที่มาที่ไปที่มันยากมากๆฉันต้องการที่ควบคุม ที่ควบคุม แล้วก็ที่ควบคุม แล้วก็ที่ควบคุมนี่ โอเค บินขึ้นไปได้ บินขึ้นไปทีดู ควบคุมได้ด้วยปีด <laughs> บินได้ดี
โอเคบล็อกเราหมดแล้วนะครับ
ที่ดูนะ เปิดเครื่องยนต์ไปทุกอย่าง
แล้วก็วิธีการขึ้นไปเอาบล็อกนะครับ
นี่เจ๋งว่าล่ะเครื่องยนต์บินได้ อะไรเนี่ย
โอเค สีส้มรู้สึกว่าสีส้มจะ
ขึ้นไปได้ เหมือนว่าลีจะหนักกว่านะครับตอนนี้
ไปสู่สุคติแล้วนะครับ
ไปไปปิ้
สีส้ม
วไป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 โอ้ยเอาดิบินโอ้ยเท่มากเท่มากเออ อ๋อไม่เสียสมดุลเขาไม่ปิดลม
เพื่อนเราก็มัวแต่แบบไปบุกนะครับ
โอเคตอนนี้ขึ้นไปแล้วครับขึ้นไปแล้ว
เราก็จะมาสายเกียน
อันนี้คือ
แล้วก็เราก็จะ
ไปด้านนี้ไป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 ด้านนี้ไปด้านนี้ไปด้านนี้ไปด้านนี้
คุมเตียงนะครับ โอเค ทีนี้เราก็จะเอาบล็อกนะครับ
ปืดไปด้านนี้อันนี้ปืด ไปกันเลยปิดล่มเปิดเครื่องยนต์ ไปด้านนี้ก่อนปี ปิดเครื่องยนต์ทุกอย่าง เราจะมาทำการทิ้ง
โอเค ของแค่นี้พอแล้วนะครับ
แล้วเราก็จะทำการ ชุบ
รู้สึกสี แดงมาฐานเรานะครับ
ชุบ
นั่นแหละ ออกไปไอ้พวกสีแดง
ชุบ
ไม่สีแดงไม่
ตอดีดับตลับ
สี
ตับ ปรับปรับ นี่แหละคือเครื่องยนต์ของจริง
ไม่สีม่วง
ชุบชุบ ปึ๊บปึ๊บ
no อ๋อ
นี่เครื่องยนต์
part ที่แล้วคือชนะทุกอันใช่ไหมครับ คราวนี้ part นี้เป็นไงล่ะ แพ้ทุกอัน
อ่าฮะ แบบนี้
นะครับ part นี้ก็จะไม่มีทางจบสิ้นแน่นะครับ นะ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์ใครชอบมากๆก็ลืมกด
แล้วก็จะ
sub สำหรับวันนี้ TEEGamer Thailand ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ